สวัสดีสวีดัสยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับโอ้ยมื้อนี้มาเบิ่งงานแต่ง งานแต่งแบบบ้านๆอิสานบ้านเฮานะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับมื้อสันวันดีพ่อใหญ่หำครับพี่น้องพ่อใหญ่หำ ลูกสาวเพิ่น แต่งงานนะครับมื้อนี้เขาเจ้าทั้งเจ้าบ่าวมาสู่ขอนะครับทั้งเจ้าบ่าวกับบ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละพี่น้องโอ้ด่ามีหอดรถแห่มาพร้อมได้พี่น้องเอ้ยนะครับแห่เขยว่าซั่นซะ นะครับ มาเดี๋ยวพาไปเบิ่งในงานพี่น้องครับมื้อนี้นะครับเป็นงานแต่ง นะครับ งานแต่งแบบอีสานบ้านเรานะครับทีมงานเจ้าบ่าวเนี่ยมาเดินทางมาจากวัดบุงเขียวใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้องนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงกัน นะครับ พี่ทั้งพี่ก็สิเป็น พี่น้องป้องปายกำลังกินข้าวกินน้ำยามมื้อเช้ากันนะครับ โอ้ย ทางพี่กะเจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลัง เข้าพาขวัญนะครับ <coughs> ขออนุญาตเกิดเบิ่งน้ำเบิดนะครับเป็นพิธี ทาง อีสานบ้านเฮานะครับเป็นพิธีโบราณดั้งเดิมนะครับผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดสืบสาน นะครับอันนี้คือ งานแต่งนะครับ มีผ้าขวัญนะครับบายสีสู่ขวัญนะครับ บายสีสู่ขวัญผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งสองกำสองฝ่ายนะครับแล้วก็สิมี พ่อพราหมณ์นะครับหรือว่าหมอสูตร แล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาว เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวกับพ่อท่านใหญ่ปานใดดอก กำลังพอดี คันแม่นหน่อไม้ก็สิเป็นแหนงมันนี่ละ นี่พ่อเจ้าบ่าวฮัลโหลสบาย พ่อนาเสียน ขึ้นเบิ่งแต่ว่าพ่อเจ้าบ่าวยังซ้ำนี่นะครับเนี่ย ซ้ำผู้บ่าวซ้ำน้อยได้พ่อเจ้าบ่าวก็ดี นี่แม่เจ้าบ่าว น้องโอน้องโอขนาดแม่เจ้าบ่าวเนี่ยข่อยยังเอิ้นเขาน้องอยู่พี่น้องขึ้นเบิ่งโลดนะเจ้าบ่าวสิซ้ำไหนโลดพี่น้องครับ <laughs> จานแสนนะครับนี่เพิ่นได้ลูกไผ่ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่พิธีกำลังผูกแขนเนาะ ผู้เฒ่าผู้โทก็เป็นสักขีพยาน นะครับ ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาว สู้เอาเด้อสู้เอาลูกไผ่ลูกเขยเด้อเด้อ
พ่อเซ็ตพอดีจะมาแล้วเลยพ่อเซ็ต
แล้วล่ะบ่ มาเจ้าบ่าว เอ้าเจ้าบ่าวบ่เนี่ย เจ้าบ่าวยังบ่คือท่านขุนเลยเนี่ย ท่านขุนดาบอยู่ไสท่านขุน นี่ก็เจ้าบ่าวอีกบ่เนี่ย โอ้ยแน่นอนแน่นอนเจ้าบ่าวน้อย มาแต่เช้าหนบ่ ข่อยฮอดก็ตื่นได้เดี๋ยวเนี่ย โอ้เจ็บคอยังว่านอนจังไดบ่มื้อคืนนี่ นี่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว ตะเปาะแต่แปะอยู่เนาะ ขับแม่นอึ่งกับบ่ทันมีใครอะนะรุ่นเนี่ยเนาะ แม่นบ่พ่อพามเนี่ยพ่อพาม เมื่อวานไปเอาอึ่งครับเนี่ย ไปเอาอึ่งอยู่เขมราฐ สิส่งให้เพิ่นนี่ล่ะจักหน่อยนี่ล่ะจักว่าแล้วงาน แม่นยังล่ะทั้งนั้น ว่างเซลๆแต่โอ้เอาผ้าขวัญไปไว้ ผ้าขวัญมีสองผ้าพี่น้องผ้าหนึ่งผ้าเจ้าบ่าวผ้าหนึ่งผ้าเจ้าสาวนะครับผ้านบายศรีสู่ขวัญเนี่ย นะครับก็มีไข่ต้มมีข้าวต้มมี อะไรเนี่ยล่ะแม่ไฟผูกแขนเนาะ เนี่ยพ่อใหญ่เรา ครบเลย มีไก่น้อยพร้อมเนาะ
ไก่ในสู่ขวัญพราหมณ์
ไก่สู่ขวัญพราหมณ์เนาะอ๋อครับครับ ดอกไม้ธูปเทียนเนาะพ่อใหญ่เนาะ มายังล่ะ โอ้เอามาให้ โอ้เอาไว้ผูกแขนมาสั่นเพิ่นว่าเอา พี่น้องบ้านหนองคูนมาผูกเอาเขยเด้อพี่น้องบ้านหนองคูนเด้อ พี่น้องบ้านหนองคูนมาผูกเอาเขย
เดี๋ยว พูดแล้วก็ยา เอาเอ๊ะ หมอนสองหน่วยมากระเจ้า สั่งสอน เตรียมไว้
ปูบ่ครับนี่ ปล่อยปูยังก็สิยังหนุ่มเนี่ย คันว่าปูเนี่ยต้องซักมากระเท่าหลังกองๆได้คันว่าปูนั่น
เอาปู
อัน
ไม้สมือนี่หน่อยเอาเมียดันเขาเอาเมียแต่น้อย
เอาเมียแต่น้อยก็เลยได้เป็นปูไว้เนาะครับเนาะโอ้ เอาผูกเอาไผ่เอาเขยเด้อบ้านนี้เด้อ พ่อใหญ่ผูกเอาไผ่บ้านเนี่ย เอาผูกเอาไผ่ผูกเอาไผ่ปูเอ้ยปู
นั่งเนี่ย
โอ้ สีแดงจึงเครื่องหมดตัวเนี่ย โอ้ยอยากเป็นเจ้าบ่าวได้มีสีแดงแนวเนี่ย เอา
อยู่ดีไม่แหง เก็บเพื่อกะ
เอาไปไว้ทั้งเงื่อนบ่ตัวนี้บ่ โอ้เอาไป ระวังเด้อระวังเด้อ ลบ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  ป้าขวัญก็ไปเก็บไว้บัดนี้ แล้วโอ้ยมาเกือบบ่ทันตัวนี้
ไปคู่ซอยกัน จับ
สถานที่มันคับแคบนะพี่น้องนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันฝนตกนะครับ เราก็เลยเอาตะแคมาวางเรียงกันนะครับพอได้เฮ็ดหม่องเฮ็ดพิธีนะครับเครื่องเงื่อนมันก็แคบมันน้อยนะครับ ก็เลยบ่ได้ขึ้น เอาจูทั้งล่างนี่แหละนะครับ แบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องแบบบ้านๆเลยนะครับ ประเพณีฮีตคองแบบอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ผูกคอต่อแขนเจ้าสาวเจ้าบ่าว
ได้ลูกได้เต้าเป็นเฮือนเป็นศาลแล้ว
ผูกย่ายผูกเอาลูกไผ่หลานไผ่
เอาหัวแล้วบาดนี้กัน รักกันแพงกัน เออเป็นเรื่องเป็นชาติเป็นเวียกเป็นงานเลยเนาะ เขียนเอาหลานไผ่คน
เอาหลานไผ่ก่อนพ่อใหญ่ผูกเอา เอาเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวถือขันน้ำในหัน บ่ไปหยังเอาแต่ปั้นเขาก็ได้เนาะยาย กินเขาดีดอก กินเขาดีดอก นี่เด้ใครยังหน่วยหนึงอยู่นี่ มาผู้เฒ่าแล้วดอกก็จังสิผูกน้ำก้นหมู่ดอกคอยนะ ผู้เฒ่าซะก่อนเนาะยายเนาะ เบาอย่าบ่เอื้องนั่น <laughs> ว่าครับครับครับ
พ่อแม่เพิ่งพาอาศัยได้หลานเอ้ยบ่แม่นเฮ็ดเล่นได้
บ่ได้เฮ็ดเล่นเนาะพ่อใหญ่เนาะเฮ็ดอีหลีโลดเนาะ เฮ็ดอีหลีมันได้ลูกโลดเนาะ โอ้พ่อใหญ่แล้วก็แน่นอนแต่ว่าจะเฮ็ดเล่นได้ลูก ผูกเคยผูกเคย โอ้ทางนี้ก็แผนกพ่อครัวแม่ครัวครับพี่น้อง เนี่ยแผนกกับข้าวกับน้ำพ่อครัวแม่ครัว น้องตองอ้าวน้องตองอยู่บ้านบ่ไม่ได้ไปไหนบ่น้องตองเนี่ย
เพิ่งมาค่ะ
โอ้ยน้องตองสาวเลี้ยงวัวจำได้ไหมพี่น้องเอ๋ย ตะกี้เพิ่นเลี้ยงวัวสมมติบ่เลี้ยงแล้ว
บ่เลี้ยงแล้วไปเรียนแล้ว
คือว่าเป็นนักกีฬา
ไปเป็นนักกีฬาแล้ว
นักกีฬาทีมอะไร เล่นอะไร
ฟุตบอลค่ะ
เล่นฟุตบอลโอ้นักกีฬาฟุตบอลคือเป็นผู้จบผู้งามจังซี่เขามีแต่วอลเลย์งามๆในฟุตบอลก็งามด้วยนี่เอาสู้ๆลูกสู้ๆจัดไปจัดไป ติดทีมชาติเด้อ นักกีฬาครับโรงเรียนนะครับเตะฟุตบอลน้องตองสาวเลี้ยงวัวสมัยตะกี้นี่จารย์หลอยมาถ่ายคลิปอยู่ให้หน้านี่ล่ะอยู่หน้าจารย์หลอยนี่ล่ะนะครับ เอายายไหมผูกเอาเขยบ่เจ้า ฝ้ายจังได๋ยาย มันขาดง่ายบ่
มันบ่หุ้มแขน
โอ้ มันบ่หุ้มแขน
บ่ ข่อยเตรียมมาใหม่อยู่
ตัดสั้นโพดเนาะ เอาผู้สาวจารย์หลอยกลับมาตัวนี้ <laughs> ผู้สาวจารย์หลอยกลับมาตัวนี้ ฮัลโหล
เด้มาทางพี้แน่เขยน่ะ
คนหลายๆ ต่อคิวกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ใหญ่
อ่ะ คนหลายยับทางให้ผู้เฒ่าเพิ่นเข้าก่อนพี่น้อง นี่แหละครับคือฮีตคองประเพณีอีสานโบราณนะครับ ผู้เฒ่าผู้โถนะครับ ก็คันมีงานมงคลสมรสจังซี่ เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะ ผูกคอต่อแขนสู่ขวัญนะครับ เอาไพร่เอาเขยนะครับเนาะ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องนะครับเนาะ บาดนี้ก็สิหากินข้าวกินน้ำไปส่งอึ่งให้เพิ่นก่อนเด้อ บาดนี้เด้อ ผู้ใดสั่งอึ่งก็ถ้ารับเอาพี่น้องเอ้ย นี่พ่อใหญ่หำ พ่อเจ้าภาพ เพิ่นได้ลูกเขยมื้อเนี่ย เซาเลี้ยงงัวแล้วมาเอาเขยแล้วบาดเนี่ย <laughs> คือเก่า คือเก่า ใส่แล้วบักเชฟไหมนั่น อ้าว คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ สบายดีอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ